สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ รายการที่ 4 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด เข้าไปที่โปรแกรม Smartbiz Accounting ไปที่บัญชีแยกประเภท กดเลือก Workflow คลิกที่ลงรายวัน เลือกสมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไป ติ๊กเลือกโอเค กด F3 เพิ่ม แก้เป็นวันที่ 31 0159 ที่ไทยใส่ C ระบบจะขึ้นว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน 0159 ติ๊กโอเค เลือก 1. ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดวงเล็บกรณี Periodic โปรแกรมกำลังประมวลผลให้นะคะ ออกมาเป็นเดบิตสินค้าสำเร็จรูปรายละเอียด ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย 35,600 บาท เครดิต ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย 19,100 บาท เครดิต ปิดบัญชีสินค้าปลายงวด 16,500 บาท กด F10 บันทึก ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes กด Escape ออก Yes Escape ออกอีกครั้ง Cancel เข้าระบบบริหารสินค้าคงคลัง เพื่อดูรายการปิดบัญชี คลิกที่เครื่องหมายบวกหน้าระบบสินค้าคงคลัง เข้าไปที่รายงานสินค้า และ Price List เลือกรายงานสินค้าคงเหลือ เลือก รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือ กดดับเบิลคลิก ณ วันที่ 3101 2559 เลือกโอเค กดโอเค กดปริ้น ระบบจะขึ้นให้ว่าเรามีรายงานสินค้าคงเหลือปัจจุบันณวันที่ 31 มกราคม 2559 เป็นอะไรบ้าง รายการที่ 1 เครื่องวัดความดัน 3 เครื่อง มูลค่า 3,600 บาท รายการที่ 2 เครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือด 2 เครื่อง มูลค่า 4,000 บาท รายการที่ 3 เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก 4 เครื่อง มูลค่า 7,000 บาท รายการที่ 4 เครื่องพ่นยาจำนวน 6 เครื่อง มูลค่า 21,000 บาท รวมเป็นเงินมูลค่า 35,600 บาท ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรายการนี้ กด cancel ออก